ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณด้านในของ Imagine Lounge หรือเล้าหมี ที่ตั้งอยู่บริเวณชั้น 2 ของอาคาร BU Diamond ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีนักศึกษาให้ความสนใจและเข้ามาใช้บริการอยู่เป็นจำนวนมาก โดยทาง Imagine Lounge ได้มีกำหนดการหรือข้อห้ามไม่ให้นักศึกษานำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามารับประทานภายด้านใน แต่กลับพบว่ามีนักศึกษาส่วนใหญ่ นำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามารับประทานทำให้เกิดปัญหาการทิ้งขยะไม่เป็นที่ตามมา
เข้ามาเยอะ แล้วก็ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง ถังขยะมีไม่ทิ้ง ตั้งทิ้งตามโต๊ะบ้างทีก็ตั้งใต้โต๊ะบ้าง แล้วก็หกมันก็เป็นปัญหาให้ป้าต้องไปตามเช็ดตามอะไรอยู่อย่างเงี้ย ตามเก็บ
จากปัญหาการทิ้งขยะไม่เป็นที่ที่เกิดขึ้นนั้น ถือได้ว่ายังคงเป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้อย่างเต็มรูปแบบ เนื่องจากไม่มีมาตรการการควบคุมที่เด็ดขาดพอ และถือว่าเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกของแต่ละบุคคลอีกด้วย นราพรถ่ายภาพ พีรทัศน์รายงาน